อ๋อ โทษทีครับฮัลโหลครับ โทรผิดคนครับผมโทษทีครับผมโทษทีครับ ไอ้นี่ปลั๊ก AVT
เอาไป ผมบอกกันเลยถ้าคุณทายผิดคุณเลิกขายเสื้อบอลเลย
ครับผม
คุณปิดช่องนี้ไปเลยเอาจริง
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านกลับมาแล้วครับผมคนบ้าเสื้อบอล เห็นกันแล้วใช่ไหมครับนี่คือกระเป๋าอะไรวันนี้แน่นอนเราจะมาเล่นเกมทายดูว่าเสื้อที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้คือเสื้ออะไรนะครับแน่นอนครับผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้
โอเชียร์ยูโร
เอโลซอฟ
เชียร์ยูโร
เอโลซอฟ
เอโรซอฟ
ทุ่มเทเพื่อคนไทยขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคน
ทุกคนกูกลับแล้ว
เดี๋ยวจะไปไหนแล้ว
ถ้าท่านเก่งเรื่องเสื้อบอล เซียนเสื้อบอล รู้ลึก รู้จริง อย่าเก็บไว้คนเดียว ถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยของ
คนบ้าเสื้อบอลเย้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้ให้ผมทำอะไรครับ
วันนี้ครับแน่นอนครับ วันนี้ ผมจะมา ให้คุณแข่งบ้างก็กติกาคล้ายๆเหมือนเดิม
ได้
นะเพื่อความสนุกสนานวันนี้นะก็
ได้เลย
มีคำถาม5 ข้อ
อ๋ อเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยเหมือนที่คุณตั้งให้ผมเล่นเลยนะฮะอันนะ
ได้ครับ วันนี้เรามีกติกาเพิ่มนี่
ลืมเลย
บอกเข้าไป
กติกาวันนี้เดี๋ยวให้โอกาสเลยโทรหาเลยโทรหาคนที่คุณรู้จักเลยผมบอกกันเลยถ้าคุณทายผิดคุณเลิกขายเสื้อบอลเลย
ครับผม
คุณปิดช่องนี้ไปเลย
โอเคเฮ้ยอย่าลืมเปิดโทรศัพท์นะ
เอาจริง <laughs> คำถามข้อที่1
ได้หมายเลข3ครับ
คำถามคำใบ้หมายเลข3เลอันโดอัสซัมเซาเคยค้าแข้งให้ เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยให้มาตอบ
เลอันโดอัสซัมเซาเหรอเคยเล่นให้เหรอ ชน บุรีสุพรรณ เมืองทอง
มีอีกไหมฮะมีอีกไหมตอนนี้มี3ทีมแล้วนะฮะนึกดีๆว่าอัสซัมเซาเล่นให้ทีมอะไรบ้าง
เดี๋ยว แล้วบอลไทยกูไม่นั่นช่วย
และคุณขายเสื้อบอลไทยคุณต้องรู้ดีที่สุด
ขอเปิด
ต่อ
ขอเปิดต่อ
นะฮะตอนนี้ได้ข้อมูลมา3ทีมนะฮะ
โอเค
ไปต่อกันที่คำใบ้ที่2
เตรียมรับโทรศัพท์ไว้นะจะโทรหา
Okay. หมายเล
2
ข2นะครับ หมายเลข2กับ คำใบ้คำถามนี้ เคยใช้ชุดเยือนสีขาว
ชุดเยือนสีขาวเนี่ยชลบุรีเนี่ย เป๊ะเลย
Wow.
นะ สุพรรณปีนั้นเนี่ยคือจำไม่ได้ ผมต้องใช้สิทธิ์โทรหาเพื่อนผมละ
เอาละ ที่ปักอะ
พี่ถือ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ฮัลโหลปักเหรอ
ครับ
เออปักนี่ อ๋อ โทษทีครับฮัลโหลครับ โทรผิดคนครับผมโทษทีครับผมโทษทีครับ
ครับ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 
อันนี้ปัก AVT
เอาไป
โทษที
เอาไปไอ้เดี๋ยวนี้อย่าตัดนะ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 อันนี้
เฮ้ยเอาใส่ไหมเอาใส่ไหม
ไอ้เหี้ย
ผมว่าเสียงให้
ทำไมเสียงมันไม่คุ้น
ปัก AVT
เอาเวลาคุณสั่งของมาใช่ไหม
ใช่ใช่
มาผมช่วย ไม่ต้องดูเลย จะดีเหรอโทร
ติด
ติดแล้วนะติดแล้วนะ ฟังพร้อมกันนะครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลปัก
เขาสะดวกคุยป่ะ
ครับ
ทำงานอยู่ปะเนี่ย
เปล่าพี่ฟ้า
เอ้ยคุยกับผมสัก5 นาทีดิได้ป่ะขอเวลาห้านาที
ว่า ว่าพี่
เออคือตอนเนี้ยผมกำลัง ถ่ายวิดีโอเล่นเกมอยู่สดๆเลย นะ
อ๋อ
เออผม
ขับรถอยู่เลยพี่
โอ้ย
นึกว่าเรียน
เอ้ยมึงโอ้มึงไปไหนเนี่ย
อยู่สวนสมเด็จเนี่ย
มึงจอดข้างถนนก่อนดิโอ้โห
อ่าเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วอ่ะ
ได้ได้ได้โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย ปักมันมีคำถามเว้ยแกรู้จักไอ้เลนโดอาร์เซนซาวเปล่า
รู้จักครับ
เออโอเค พี่บอกคำถามไป
อ่ะคำถามมีสองคำถามคำถามแรกที่ถาม สโมสรเนี้ยเป็นสโมสรที่เรียนโดอาซัมซาวเคยเล่นให้แล้วก็สโมสรเนี้ย เคยใช้เสื้อทีมเยือนสีขาว
เออขอความคิดเห็นหน่อยดิปักมันสโมสรอะไรวะ
น่ามันน่าจะเป็นทีมอะไร
เออ
โคตรพเนจรเลยพี่
จริงเหรอ
อัสซ่านะ
อ่ะถูก
เออ
โคราชเยือนขาวถูกไหม
จริง
ชลบุรีมีเยือนขาวเมืองทองเยือนขาว
เออใช่ เออ
เชียงรายเยือนขาวมี
โอ้โห อ๋อมันมีโคราชด้วยใช่ไหม
ใช่
เออแล้วก็เชียงรายใช่ไหม
ใช่
โอเค
โอเคอ่ะเดี๋ยวได้ไปทำงานธุระต่อ
โอเค ได้ได้ยังไงผมก็มีนี่แหละ
โอเค มีตัวเลือกเพิ่ม
มีตัวเลือกเพิ่มแล้ว
อ่ะขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณมากป้าขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
โอเคโอเค ครับผม
ครับครับครับได้เพิ่มอีกเชียงรายแล้วก็
โคราช
โคราช มาแล้วตัวเลือกมีห้าแล้ว
เขาบอกว่า
ไอ้ที่สีขาวมีใครบ้าง
อันนี้สีขาว
อ่า
สีขาว
อ่า
ชลบุรีสีขาวแต่เมืองทอง
อ่า
กับสุพรรณเนี่ยผมไม่แน่ใจผมขอตัดก่อนแล้วกัน
อ่าเอาละตอนนี้มี
ผมขอเลือกอีกอันหนึ่ง
อีกข้อหนึ่ง มาแล้วครับมาลุ้นกันนะครับกับตัวเลือกที่สาม
ได้หมายเลข5ครับ
หมายเลขห้า ดูซิว่าจะเป็น topic สำคัญหรือเปล่า
มา
โลโก้ใช้รูปสัตว์
โลโก้ใช้รูปสัตว์นะ ชลบุรีใช่สัตว์ สุพรรณก็ใช่สัตว์ เมืองทองก็ใช่สัตว์ เชียงรายก็ใช่สัตว์โคราชใช่สัตว์
สัตว์
สัตว์เอ้ย
โอ้ วันนี้อะไรกันครับเนี่ย
ชลบุรีเนี่ยอาเซิมเซาเนี่ยไปอยู่ปี 2015 นะ ส่วน ปี 2015 ส่วนเมืองทองปี 2015 นี่ไม่ใช่แน่นอน
ตัดทิ้งอ๋อมี SMS จากทางบ้านมานะครับอ๋อ ขอให้เปิดตัวช่วยอีกหนึ่ง ครับ
อุ้ยจริงเหรอ
มี SMS ส่งมาจากทางบ้านนี่ฮะขอให้ผู้เข้าแข่งขันเปิดอีกหนึ่งข้อครับ
จริงเหรอ
ครับครับผม
โอ้โหนี่มึงขายเสื้อบอลยังไงไม่รู้เรื่องเหี้ย อ่ะ
ต่อเลยครับ
โอเคโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
ในคำใบ้ที่ 4ครับผม ครับผมขอบคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม
ยังไม่หยิบเลย
เอ้า อะไร โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ได้หมายเลข4
อ่ะ4เคยมีข่าวแฟนบอลประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่
ชลบุรีไม่เคยมีข่าว
เห็นไหมเห็นไหมเอาใกล้ๆเห็นไหม
เมืองทอง ไม่เคยมี สุพรรณ นี่ก็ไม่เคยมีถ้ามีข่าวครั้งใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นเชียงรายรู้สึกแมตช์นั้นจะไปเยือน รู้สึกว่าจะเป็นแมตช์เปิดสนาม ไอโมบายสเตเดียม หรือเปล่านะไปเยือนบุรีรัมย์
อืม อืมอืม อืมอืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืมอืม
รู้สึกวันนั้นก็ก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความเสียใจ
โอ้ครับครับครับอืม
มา ณที่นี้ด้วยนะ
เราไม่มีวัตถุประสงค์หรือเจตนาที่จะเอามา
ใช่
มาย้ำมาตอกย้ำนะฮะก็คือครับ
ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นนี่แหละ
อื
เชียงรายยูไนเต็ด
ม
อ่ะ
อ่ะถ้ามาขนาดนี้แล้วในคำถามข้อที่สี่ ตอบเลยไหมครับ
ขอตอบครับ
หันไปที่กล้องเลยครับผม
เชียงราย เป็นคำตอบสุดท้ายครับ
เชียงรายเป็นคำตอบสุดท้าย มาลองฟังเฉลยนะครับว่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับผม เชียงราย นี่อยากคุณมาเจอ topic แย่เลย เครียดเลยหายเครียดเลย โทรหายปักเลย
ปักขอบคุณมากเลย
วันเมื่อกี้ไม่มีตอนแรกคุณไม่มีเชียงรายเลย
ผมงงคำถามเดียว
อ่ะว่า
โลโก้เป็นสัตว์โอ้โหแม่งเป็นสัตว์หมดเลย
ไหนสัตว์ไหนบ้าง
นี่ไงชลบุรีก็ฉลาม
สัตว์อะไรอ่ะ
สุพรรณช้างนะเมืองทองก็กิเลนเชียงรายก็ไปกวางหนีบกันโคราชก็เป็นแมวคือโอ้โห
กิเล โอ้โห
แล้วโชคดีมากที่ได้
มาเจอ topic
ใช่ topic โอ้โห
นี้ อ่ะก่อนอื่นอ่ะวางก่อนอ่ะให้เปิดอ่ะจะได้หายคาใจ ซิอยู่นี่
โอ
ชัดเจนไหม้
นี่ครับ
ชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนชัดเจ
เชียงราย
นะ
โอ้โห
เป็นไง ถูกต้องไหมทั้ง4ข้อที่คุยกัน
ก็ เดี๋ยวมาทวนหน่อยแล้วกันนะ อาซัมซาวใช่เลยตัวนี้
กับ ทีมแรก ข้อแรกเลอันโดอาซัมเซาเคยค้าแข้งให้จริงไหม
ใช่ครับตัวนี้เลยใช่ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย แล้วก็ต่อไปด้วยเคยใช้ชุดเยือนสีขาว
ก็นี่เลยนี่จะๆเลย
ก็ถูกอีก ใช่ใช่
นะ
ข้อ5โลโก้ใช้รูปสัตว์
นี่ไงสัตว์นี่ไง
แล้ว topic หรือหัวข้อที่เป๊ะเลย เคยมีข่าวแฟนบอลประสบอุบัติเหตุครั้งสำคัญ
เปิด
คุณดุ๊กนี่ถ้าคุณกลับไปดูนี่คุณดุ๊ก
นะ ได้
ดุ๊กนี่คือผู้บริหารอยู่ในทีมงานท่านหนึ่งท่านเสียชีวิต
อืม
นี่แหละคือที่มาว่าทำไมเขาต้องดักตักเนี่ยติดคำว่าดุ๊กลงไปนี่คุณเพิ่งรู้ใช่ไหม
โอ้โห
นี่เรื่องจริงนะ
นี่ผมขายเสื้อบอลมาผมไม่รู้เรื่องหาเลยุนะเนี่ย
ค ณลองไปหาดูนะเสื้อเชียงรายอ่ะส่วนใหญ่อ่ะผมไม่แน่ใจว่าปีไหนบ้างตั้งแต่ปีไหนนะ
อ๋อนี่คือที่มา
นี่แหละว่าทำไมถึงดุ๊กตรงอยู่ตรงหัวใจนี่ไง เพื่อที่ได้อยู่ในหัวใจของแฟนบอลชาวเชียงรายทุกคนเวลาที่เขาเชียร์ที่ใส่เสื้อตัวนี้
ได้เล่นเกมด้วย
ได้สาระด้วย
ได้คือแบบขนลุกเลยอ่ะจริงๆคือแบบ
นี่คนรู้จริงๆให้คุณดูให้ดูนี่ตั้งเลย ก็ถือว่าถูกเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณฟังตบมือ โอเคนั่นเดี๋ยวขออนุญาตคืนช่องนี้ให้คุณฟังกล่าวปิดนะครับผม
ได้ครับผมได้ครับ
ครับผม
วันนี้ก็ยังไงก็ขอบคุณพิธีกรจำเป็นนะ <laughs> ถือว่าทำหน้าที่ได้สุดยอดมากเลยนะโอเควันนี้เราสองคนนะขอตัว
ครับผม
ชิ่งกันไปก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไป
เจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับเชียร์ยูโร
บเชียร์ยูโร เชียร์ยูโร
เชียร์ยูโรเอโรซอฟ
เชียร์ยูโร
เอโรซอฟ
เชียร์ยูโร
เอโรซอฟ
ดูฟุตบอลดูโร 2020
ตอน ยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์
ชัดๆแบบ แอโรซอนจัดให้
เอโรซอฟได้จัดให้ โอเค
นะ